ปืนจ่อเซ็นยืมคูตี้หากเงื่อนไขค่าเหนื่อยลงตัวในครั้งนี้ ตามคาดการณ์เลยนะ Liverpool ขอเลื่อนเกมคาราบาวคัพรอลุ้นคำตอบอยู่นะ บาร์เซโลนามาแล้วเล็งจะคว้าห้องเครื่อง Liverpool ในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ เอเจนต์โต้ข่าวแนทเตรียมจะลาหงไปที่นาโปลี
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยกันนี้อาร์เซนอลเตรียมจะเซ็นสัญญายืมตัวกับทางเฟลิเป้คูตินโญ่กองกลางของทางบาร์เซโลนาหากสามารถเคลียร์เงื่อนไขค่าเหนื่อยได้ ซึ่งทางคูตินโญ่ย้ายจากทาง Liverpool ไปร่วมทีมบาร์เซโลนาในช่วงเดือนมกราคมปี 2018 ด้วยค่าตัวอยู่ที่ 145 ล้านปอนด์แต่ตลอด 3 ปีในถิ่นคัมป์นูไม่ได้ราบรื่นด้วยดีเลยนะซึ่งบาร์ซ่านั้นไม่ปิดโอกาสในการปล่อยตัวคูตี้ออกจากทีมในช่วงตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้ แม้ชาบีเอร์นันเดสกุนซือหนุ่มของทีมจะหนุนหลังว่าเป็นผู้เล่นคนสำคัญของทีมก็ตามที โดยทางดิอาริโอสปอร์ตสื่อในสเปนรายงานมาว่านิวคาสเซิลกับทางอาร์เซนอลนั้นเป็น 2 ทีมในเกมทางภารกิจที่สนใจคูตินโญ่ขณะที่เจ้าตัวนั้นมีใจเอ็นเอียงให้กับทีมปืนใหญ่ซะมากกว่าซึ่งทางอาร์เซนอลมีโอกาสได้ตัวอดีตแข้ง Liverpool ไปร่วมทีมด้วยสัญญายืมตัวและไม่มีเงื่อนไขซื้อขาดในหน้าหนาวนี้หากว่าบาร์ซ่ายอมช่วยค่าเหนื่อยบางส่วนหรือไม่ก็ตัวของคูตินโญ่ยอมลดค่าเหนื่อยลงมาในระดับหนึ่งนะฮะที่ทีมดังทางภารกิจจะจ่ายได้ในครั้งนี้ หงส์แดง Liverpool ยื่นความจำนงอย่างเป็นทางการไปถึง อิงลิชฟุตบอลลีกของทาง EFL เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาแล้วเพื่อจะขอเลื่อนเกมคาราบาวคัพรอบตัดเชือกนัดแรกกับทางอาร์เซนอลที่สนามเอมิเรตส์สเตเดียมวันพฤหัสบดีนี้ออกไปนะ โดยตามที่มีข่าวมาว่าขุนพลหงส์แดงไม่ได้ลงซ้อมกันเมื่อวันอังคารเนื่องจากมีปัญหาการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ในแคมป์และก็น่าจะขอเลื่อนเกมกับทางเดอะกันเนอร์ออกไปในที่สุดแล้วทีมจากทางถิ่นแอนฟิลด์ก็ติดต่อไปถึง EFL อย่างเป็นทางการแล้วเพื่อหวังเลื่อนเกมในวันพฤหัสบดีนี้และก็กำลังฟังคำตอบมาว่าจะได้รับการอนุมัติตามคำขอในครั้งนี้หรือไม่ เราติดต่อไปถึง EFL อย่างเป็นทางการแล้วเพื่อจะขอเลื่อนเกมหลังคาดกันว่ามีผลการตรวจหาเชื้อเป็นบวกเพิ่มขึ้นในหมู่นักเตะและก็สตาฟโค้ชซึ่งส่งผลต่อการเลือกนักเตะลงเล่นเมื่อรวมถึงกรณีการเจ็บป่วยและก็อาการบาดเจ็บหงแดงคนนี้ก็ได้แถลงข่าวนะฮะ ซึ่งต่อเหตุการณ์ดังกล่าวสโมสรจึงยกเลิกการซ้อมที่ AXA Training Center ของทีมชุดใหญ่เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาและเราก็หวังจะให้ EFL พิจารณาคำร้องขอเนื่องจากมันมีความจำเป็นต่อกองเชียร์ที่จะเดินทางไปดูเกมหากว่ามันถูกเลื่อนออกไป โดยเขาได้บอกว่าเราจำเป็นต้องอัปเดตความคืบหน้าอย่างต่อเนื่องหลังยื่นคำร้องขอเช่นเดียวกับการกลับมาลงซ้อมกันอีกครั้ง ด้าน EFL ยืนยันตามมาว่าได้รับการร้องขอเลื่อนเกมจากทาง Liverpool แล้วและก็กำลังพิจารณามาว่าจะเข้าข่ายได้หรือไม่ซึ่ง EFL ได้รับคำร้องขอทาง Liverpool เพื่อจะขอเลื่อนเกมคาราบาวคัพรอบตัดเชือกนัดแรกกับทางอาร์เซนอลแล้วซึ่งจะเตะกันในวันพฤหัสบดีที่ถึงนี้ตอนนี้กำลังอยู่ในระหว่างการพิจารณามาว่าจะเข้าข่ายตามกฎการแข่งขันหรือไม่จากที่ถูกกำหนดเอาไว้เมื่อช่วงต้นซีซั่น EFL ทวิตแจงซึ่งคาดกันว่าน่าจะเป็นเงื่อนไข 13 นักเตะและก็1ผู้รักษาประตูซึ่งหากทีมไหนมีผู้เล่นไม่ถึงจำนวนนี้ก็สามารถเลื่อนเกมการแข่งขันออกไปได้ ทางนี้ในเกมทางภารกิจนัดล่าสุดของแดน Liverpool นั้นบุกไปโดน chelsea ตามตีเสมอ 2-2 เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานอกจากกุนซือเจเก้นคล็อปจะเดินทางไปกับทีมไม่ได้แล้วเนื่องจากติดโควิด-19 และต้องอาศัยเป๊ป รินเดอร์ผู้ช่วยทำหน้าที่แทนแล้วสามนักเตะอย่างทางอลิซงเบเกอร์ชูเอลมาติฟและก็โรเบโตฟิมิโนก็ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเกมที่แซมฟอร์ดบริดจ์เนื่องจากอยู่ในช่วงการกักตัวเช่นเดียวกับเจ้านายเก่าชาวดอยช์คนนั้นถึงอย่างนั้นก็ตามทีในกรณีที่ไม่ได้รับการยินยอมนะฮะให้เลื่อนเกมบุกไปเยือนอาร์เซนอลนอกจาก Liverpool แล้วจะไม่มี3ขุนพลที่ต้องกักตัวต่อแล้วพวกเขาก็ได้ไร้3แข้งแอฟริกันทั้งทาง Mohamed Salah นาบีเกตาและก็ซาดิโอมาเน่ที่พระไปรับใช้ชาติในเกมแอฟริกาคัพออฟเนชั่นกันอีกด้วย สโมสรบาร์เซโลนาตกเป็นข่าวต้องการจะคว้าตัวนาบีเกตามิดฟิลด์ของ Liverpool ทีมจากทางภารกิจในช่วงตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้ทำการรายงานจากทาง Liverpool เอ็กโค โดยจากสื่อยักษ์ใหญ่จากทางเมอร์ซี่ไซด์ได้อ้างอิงถึงเอลนาซิอองนานสื่อดังของสเปนที่ระบุมาว่ากองกลางทีมชาติกินีกลายเป็นเป้าหมายในการเสริมทัพของชาบีเอร์นันเดสหลังจบฤดูกาลนี้ในขณะที่สัญญาฉบับปัจจุบันของเขานั้นกำลังจะหมดลงในช่วงปี 2023 โดยเกต้าอาจจะย้ายจากทางแอร์แบร์ไลซิกมายังถิ่นแอนฟิลด์โดยค่าตัวประมาณราว 50 ล้านปอนด์เมื่อปี 2018 นะฮะแต่ก็ยังไม่ได้รับการการันตีตัวจริง จากทางเจเก้นคล็อปเท่าที่ควรนักเนื่องจากเจ้าตัวประสบปัญหาอาการบาดเจ็บอยู่บ่อยครั้งทำให้ไม่สามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างต่อเนื่องและโดยการที่ทาง Liverpool นั้นยังไม่ได้มีการเปิดการเจรจาเรื่องสัญญาฉบับใหม่กับแข้งวัย 10 ปีรายนี้ทำให้สื่อจากแดนกระทิงดุนั้นอ้างมาว่าบาร์เซโลนากำลังให้ความสนใจจับตามองสถานการณ์อย่างใกล้ชิดและอาจจะมีการยื่นข้อเสนอคว้าตัวมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์ที่กำลังจะมาถึงนี้ก็เป็นได้ นอกจากยักษ์ใหญ่จากทางลาลิกาสเปนแล้วยังมีบาเยิร์นมิวนิกเวสต์แฮมยูไนเต็ดและเอซีมิลานและก็โรม่าที่อยู่ในข่ายต้องการตัวสตาร์หงแดงคนนี้เช่นเดียวกันนะ โคริน เมอร์ด็อก เอเจนต์ออกมาโต้ข่าวว่าแนทฟิลิปกองหลังเจ้าเวหาของทาง Liverpool กำลังเจรจาย้ายไปร่วมทีมนาโปลีในช่วงตลาดซื้อขายหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้อยู่นะ ซึ่งฟิลิปปินส์พร้อมที่จะย้ายทีมในช่วงเดือนมกราคมนี้หากมีสโมสรที่สามารถหยิบยื่นโอกาสในการลงสนามอย่างต่อเนื่องกับเขาโดยล่าสุดเจ้าตัวก็ตกเป็นข่าวกับทางนาโปลีทีมดังแห่งอิตาลีนะฮะแต่ดูเหมือนว่าข่าวลือนี้อยู่ได้ไม่นานเพราะเอเจนต์รีบออกมาปฏิเสธเลยเพราะสงสัยจะกลัวเสียโอกาสในการย้ายไปเล่นกับทีมอื่นๆเขาโดยนาโปลียืมตัวอักเซลโตเซเบ้ไปแล้วซึ่งผมคิดว่าพวกเขาน่าจะล้มเลิกแผนที่จะหากองหลังหน้าใหม่แล้วเมอร์ด็อกคนนี้ก็ได้กล่าวชิงช้ายเอาไว้ เดอร์มอต การาเกอร์อดีตผู้ตัดสินดังระดับทางภารกิจชี้แจงมาว่าจังหวะปะทะศอกของซาดิโอมาเน่ในเกมกับทาง chelsea นั้นไม่สมควรถึงใบแดงหรอกนะ ในเกมที่ทาง Liverpool เสมอกับทาง chelsea ไป 2-2 นั้นมีกระแสดราม่าในเหตุการณ์ที่มาเน่ ขึ้นกระโดดมงนะฮะแย่งบอลกับทางเซซ่าอาซริโกตาโดยมีศอกนำซึ่งจังหวะนั้นทั้งทางโทมัสทูเคิลและเหล่านักเตะ chelsea มองว่ากองหน้าหงแดงนั้นควรโดนใบแดงโดยตรงไม่ใช่ได้รับแค่ใบเหลืองอย่างที่ผู้ตัดสินในสนามแอนโทนีเทเลอร์ชูให้เท่านั้นอย่างไรก็ตามมุมมองของการ์เกอร์นั้นมองว่าเทเลอร์เนี่ยตัดสินถูกต้องแล้วที่ให้แค่การเตือนด้วยใบเหลืองโดยเขาได้บอกว่าโดยส่วนตัวแล้วผมคิดว่ามันก็แค่ใบเหลืองนะ มันไม่ใช่การเข้าปะทะที่ฉลาดมากนักแต่เขาก็ขึ้นด้วยท่อนแขนนำผมคิดว่าเขาใช้มันสำหรับการลอยสูงขึ้นพื้นผมไม่คิดว่าเขาตั้งใจจะใช้มันฐานะอาวุธเล่นงานคู่แข่งและแน่นอนว่าเขาไม่ได้ใช้ศอกที่ซ้ำไปเขาลอยขึ้นด้วยท่อนแขนบอลยังอยู่กลางอากาศสำหรับทั้งสองคนในการแย่งกันซึ่งถ้าคุณลองดูนะมาเน่ยังมองบอลที่ลอยอยู่ตลอดเวลาเขาไม่ได้มองอาซิริโกต้าและคิดว่าเอาล่ะฉันรู้ว่าแกอยู่ตรงนี้ฉันจะอัดแกเต็มๆทั้งหมดทั้งมวลนะฮะที่ผมบอกเนี่ยบอกได้เลยว่ามันควรจะเป็นแค่ใบเหลืองเท่านั้นในครั้งนี้ แกรี่เนวิลอดีตกองหลังทีมชาติอังกฤษแสดงความชื่นชมการขึ้นเกมทางริมเส้นของฟูลแบ็กทั้งทาง Liverpool และก็ chelsea ในเกมที่ทั้งคู่เจอกันไปเสมอกันไป 2-2 โดยระบุว่าการเล่นแบนแบ็กในสมัยนี้เหนือกว่าสมัยที่เขาค้าแข่งกันเมื่อ 10 ปีก่อนๆเป็นอย่างมากเลยนะ ซึ่งเกมนี้เนฟเนี่ยเป็นกูรูทางช่องสกายสปอร์ตยอมรับมาว่าทึ่งกับการเล่นของฟูลแบ็กสมัยใหม่ที่สะท้อนให้เห็นจากการเล่นของเกมคู่นี้เลยก็ว่าได้ในเกมนี้ระหว่างที่ผมดูนั่นเหรอผมได้แต่รุ่นคิดมาว่านี่เราเล่นเป็นแบ็คขวาในเกมแบบนี้ได้ยังไงกันเรื่องความฟิตผมคิดว่าผมเนี่ยรับมือได้นะแต่ต้องยอมรับนะว่านี่คือคนระดับกับสมัยที่ผมเคยเล่นเมื่อ10หรือ11ปีก่อนหรือซ้ำไป พวกเขาต้องวิ่งขึ้นวิ่งลงตลอดเวลา พวกเขาต้องดวลกับกองหน้าอย่างต่อเนื่อง พวกเขาต้องวิ่งอ้อมหลัง และก็ใช้ความเร็ว แถมมีจังหวะในการผ่านบอล ทุกอย่างมันเร็วกว่าเดิมมาก เราต่างรู้ เราต่างมีหลักฐานในการยืนยันสิ่งที่ผมพูด มันไม่ใช่แค่ความเร็วที่เร็วเท่านั้น แต่พวกเขาเป็นนักกีฬาที่ดีเลยนะ ดีขึ้นกว่าเดิม หากเมื่อเทียบกับสมัยก่อน พวกเขาจึงมีเทคนิคและก็เล่นในแท็กติกที่ซับซ้อนกันอีกด้วย พวกเขามีความเข้าใจในเรื่องของเหล่านั้น ดีกว่าสมัยก่อนเป็นอย่างมากเลยในครั้งนี้ และข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณทุกคนที่ร่วมรับฟังกันทุกๆคนครับ